ตอนที่เต้นอยู่ที่คอนเสิร์ตใช่ปะ คือตอน run through อะ headset มันไม่หล่นทุกคน headset ของหนูมันอยู่แบบ พอดี perfect ทุกอย่างเลิศ แต่ วันที่แสดงจริงๆอะ headset ของหนูอะ เดี๋ยวขอคิดก่อนนะ headset ของหนูอะมันดันหล่นตั้งแต่ ไม่ถึงหนึ่งนาทีอะตั้งแต่แรกๆเลยตอน intro เลยมั้งแต่ว่ากล้องมันน่าจะแบบมันไม่ได้เป็นกล้องมุมไกลอะมันเลยไม่เห็นคือหนูจำได้เลยว่าแบบ ตายแล้วเอาไงดีคือแบบว่าเต้นปุ๊บแล้วก็เอ้า เอ้าไมค์หล่นอะไรอย่างเงี้ยว่าเออ headset หล่นทำไงดีตอนนั้นก็แบบเครียดมากแต่อีกใจนึงก็แบบอืมก็ต้องเต้นต่อไปคือในหัวตอนนั้นเราคิดทุกอย่างแบบตีปนกันเยอะมากแบบเอาไงดีเอาไงดีแล้วคือที่มันยากอ่ะเพราะว่าเหมือน wireless อะค่ะมันเสียบอยู่ด้านหลังใช่ปะมันตกก่อนแล้วมันก็เลยลังให้ไอตัวไมค์อะ ปุ๊บอย่างเงี้ยข้างหลังแล้วมันก็ลังลังหลังกับคอหนูอะแต่หนูก็ต้อง เออก็ต้องเต้นต่อไปก็เลยแบบต้องทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ว่าในใจก็คือแบบคิดตลอดเวลาว่าฉันจะทำยังไงกับสิ่งนี้จะเอาออกยังไงดีนี่ก็แบบหาจังหวะหลายท่อนที่แบบจะดึงมันออกไปอะไรอย่างเงี้ยคือเราอ่ะก็แบบไม่แน่ใจว่ามันไป เกี่ยวกันตรงไหนต้องดึงส่วนไหนออกเข้าใจไหมแล้วแบบเพลงนี้มันก็ไม่มีท่อนจังหวะที่ทำให้เราสามารถไปดึงไมค์ได้เพราะว่ามันเต้นตลอดเวลาเลยอะเออนี่ก็เลยแบบพยายามหาจังหวะดึงออกให้มากสุดแต่มันก็ดึงออกไม่ได้นะคะแต่ก็ต้องขอบคุณหลายๆคนที่แบบหันมาเราเห็นก็ช่วยเราพี่จี้อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีท่อนนึงแต่ว่าในในคลิปแบบไม่เห็นพี่จี้ก็แบบ เออเห็นแล้วว่าอ่ะไมค์ดิฉันร่วงก็แบบว่า ช่วยพยายามแบบอ่ะถอดให้อะไรอย่างเงี้ยก็ ทำให้โล่งโล่งตัวขึ้นเออก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะพี่จี้นะคะ <laughs> นั่นแหละ แต่แบบโอ้โหคือแบบเจ็บใจมากตอนรันทูคือไม่หล่นแล้วแบบ มาหล่นตอนแสดงจริงๆแล้วหล่นตั้งแต่แรกเลย แบบเรากะจะแบบ inner สับๆหน่อยอะไรอย่างงี้ก็แบบเฮ้ยมันไม่สุดเลยเพราะว่าเรามัวแต่พะวงไมค์แต่ว่าก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วนะคะก็หวังว่าทุกคนจะดูไม่ออก <laughs> อืม เฮ้ย อ๋อดูในคอนตอนท้ายวิ่งไปหลังเวทีเป็นห่วงมาก อ๋อใช่เพราะว่าพี่พี่ทีมงานเขาก็เก่งอะเขาก็คงดูตลอดเวลาเขาก็คงเห็นว่า wireless เราหล่นเอ่อ headset เราหล่นตั้งแต่แรกเขาก็คงจ้องแล้วแหละว่า เดี๋ยวเต้นเสร็จต้องแบบดึงตัวไปหลังเวทีด่วนๆอะไรเงี้ยเออ พี่ทีมงานเขาก็ชาร์จตัวไวมากค่ะพอเราเต้นเสร็จปุ๊บโพสเสร็จปุ๊บเขาก็มาเลยค่ะดึงเราไปหลังเวทีแล้วก็ช่วยจัดแจงให้ก็ดีค่ะ อืม นั่งแถว A เห็นชัดเลยเก่งมากขอบคุณค่ะ เออคิดว่าคนที่นั่งแถวหน้าน่าจะแบบ เอ่อโฟกัสกับไมค์ที่หล่นว่าแบบฟอนต์มันจะผ่านสิ่งนี้ไปได้ยังไง <laughs> ใช่ไหม น่าจะลุ้นตามกันไป แล้วแบบนี่ไปเห็นภาพที่ทุกคนแบบว่า เออแท็กมาในทวิตใช่ไหมที่เป็นภาพที่ขาหนูหนีบไมค์อยู่ เออ อันนั้นก็เป็นภาพที่สวยงามอยู่นะคะ ชอบ <laughs> เต้นไปหนีบไมค์ไป